เอาครับมารับชมเกมในคู่นี้ครับ ทางด้านของอุดมมิตรจูเนียร์ครับเจอกับทางด้านเด็กสอนบอลนครศรี จากนครศรีธรรมราชครับแล้วก็สุราษฎร์ธานี นี่ก็เป็นฝ่ายของดีเอ็กซ์ฮะ มาชุดสีฟ้า อีกทีมหนึ่งสีน้ำเงินเนี่ย โอ้ ฟ้ากับน้ำเงินครับ ดูยากเลยทีเดียว เริ่มเกมครับในครึ่งเวลาแรกฮะ อุดมมิตรกับเด็กสอนบอลนครศรี มาที่ทางด้านอุดมมิตรแม่ ยังยังเป็นบอลแม่ซัดไปลูกนี้ก็ติดบล็อกครับ เด็กสอนบอล ซัดลูกนี้ไปแม่ไปชนเสา รวยทุ่มครับของ ทางด้าน อุดมมิตร ไปแล้วครับเด็กหลุดเดี่ยวไปแล้วซัดลูกนี้โอ้โห ยังเซฟไว้ได้แล้วซ้ำไปลูกนี้แม่ออกหลังไป อืม นี่จังหวะหลุดเดี่ยวเข้าไปแล้วครับทางด้านของดีเอ็ก เนี่ยมีอาการบาดเจ็บเลยครับสำหรับทางด้านผู้รักษาประตู อุดมมิตร อ๋อตั้งแต่หน้าประตูขึ้นมา เปิดขึ้นมาแล้ว ไปติด จับบอลไม่ดีครับตอนนี้อ่าแล้วเก็บแย่งบอลมาได้ ปาดเข้ามาก็อ่ายังโดนบล็อก ผู้รักษาประตูปัดกระเฉาะออกมา มาที่ทางด้านของอุดมมิตร ไหลเข้ากลางมายังเก็บบอลไว้ได้นะมาทางด้านอุดมมิตรไม่ออกข้างไปแล้ว รัดแสงที โอเค มาที่ทางด้านของดีเอ็กครับกัปตันทีม มาเหมือนกับมีสกอร์ครับสนามที่สอง เดี๋ยวดูฟาวล์แล้วฮะ ยังไม่ได้ใช้ใบแดงใบเหลืองครับ ผู้ตัดสิน ยังไม่มีการนำฟาวล์ที่ ต้องโดนลงโทษเกิดขึ้นเลย เจ้าฟิล์ม พี่ฟิล์มบอกว่า สู้ๆครับอุดมมิตรจูเนียร์อ๋อยังเซฟไปได้ครับทางด้านของดีเอ็ก ทุ่มยาวออกมา ไหลมาถึงผู้รักษาประตูแล้วฮะ โอ้ทาแป้งมาหน้าขาวเลยทีเดียวทางด้านของเด็กสอนบอลนครนะ ถ้าทาสีดำมาคิดว่าฐานพันเลย นี่เป็นสีขาวแทนนะ นี่ได้ของอุดมมิตรครับฟรีคิกขึ้นมา อุดมมิตรจูเนียร์ มาดีเพื่อนหมายเลขเก้าของอุดมมิตรหลอกหนึ่งจังหวะ กระชากไปแล้วครับขนานเส้นไป ล็อกเข้ากลางมาซัดแล้ว ยังเก็บบอลไม่ได้อยู่ตักบอลมาแล้วโอ้โหโดนตัดบอลไม่ได้อะ แม่ทำมันสวยเลยทีเดียวครับสำหรับทางด้านของ อุดมมิตรจูเนียร์ มาที่ทางด้านของอุดมมิตร มองหาโดนตัดไปตรงนี้เอาฮะเด็กตัดบอลไม่ได้จ่ายเข้ามาแล้วคืนกับซัดลูกนี้โอ้โห ยังตามมาบล็อกไว้ได้ครับผู้เล่นหมายเลขเก้าของ อุดมมิตรครับต้องชมครับโอ้ นี่จังหวะนี้แม่ โอ้มีหลายจังหวะครับที่สามารถที่จะยิงได้ครับ แต่พวกเขาจินตนาการว่าต้องเป็นอย่างนี้ มาที่ดีเอ็ก บอลบอลนคร โดนตัดออกข้างไป เข้าสู่นาทีที่เจ็ดของการแข่งขันนะ ได้ลูกทุ่มครับ มาที่ ดี เอ็กซ์ สอนบอลนครตรงนี้ไม่พลาดแล้ว สบายๆครับลูกอย่างนี้ผู้รักษาประตูของ ทางด้าน อุดมมิตรจูเนียร์ ไหนเรียกลูกฟาวได้ มาที่ทางด้านของ อุดมมิตรซัดลูกนี้ก็ไม่ตรงกรอบตรงประตูแล้ว เราเปิดยาวออกมา เป็นจังหวะฟาวล์แล้วครับ แจกไหม เรายัง ไม่มีใบเหลืองให้เห็นนะ แค่ล้วงมาเฉยครับนี่ครับ จังหวะยกเท้าสูงครับ ออกมาที่ทางด้านของ ดี เอ็กซ์ สอนบอลนครโอ้ไหลไปตรงนี้สั้นเกินไปแล้วครับ ออกมาคว้าบอลเอาไว้ทันนะผู้รักษาประตู อุดมมิตรจูเนียร์ ยกบอลขึ้นสวยแล้วตรงนี้ครับข้ามหัวไปแล้วยกอีกครั้งหนึ่ง จะให้ช็อตนี้เก็บบอลได้หรือเปล่าหมายเลขเจ็ด เป็นบอลของหมายเลขเจ็ดแล้ว ต่อเข้ามาตรงกลางสนามตรงนี้ไม่มีอะไร ในกรอบเขตโทษตรงนั้น ซัดด้วยขวาติดบล็อกอยู่ ยังเก็บบอลไม่ได้สำหรับทางด้านของอุดมมิตรจูเนียร์แล้วบุกอย่างต่อเนื่องฮะ สู้ๆค่ะเด็กๆอุดมมิตรจูเนียร์ครับนี่ คุณจุลีพรครับโอ้โห โอ้ยังยังขึ้นหนึ่งไม่ได้ครับสำหรับทางด้านของอุดมมิตรจูเนียร์ครับจังหวะซัด เต็มข้อล่อเต็มแข้งเลย แต่มันแรงเกินไปครับช็อตนี้ครับนี่ฮะ โอ้โหช้อนใต้ลูกเยอะเกินไปฮะ เอาครับมาที่อุดมมิตรได้มาอีกครั้งหนึ่ง ทางด้านของโค้ชแดงฮะ
เบนเด็กชาย
แล้วซัดลูกนี้มายัง มีตัวกันสองสองไว้ได้อยู่แล้วเคลียร์มา มาที่ทางด้านของอุดมมิตรจูเนียร์
เออ
ยังเป็นฝ่ายได้บุกอยู่ทางด้านของอุดมมิตรนี่ไป มีเตะขาลูกนี้ มาที่ทางด้านอุดมมิตรขวาโอ้ยังเซฟไว้ได้ โอ้โหแล้วหมดเวลาการแข่งขันไปเลย นี่มาดูช็อตนี้ของทางด้านอุดมมิตรครับ โอกาสอีกครั้งหนึ่งครับแล้วฉกบอลไปได้แล้วซัดด้วยขวาตรงนี้ก็ โดนสกัดโดนบัตรเก็บเอาไว้ได้ครับ ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับในครึ่งเวลาแรกครับ แล้วเดี๋ยวก็ ชม โฆษณาสักครู่เดียวครับ เอามารับชมเกมในครึ่งเวลาหลังกันฮะ ยังศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับ เดี๋ยว
เออยิงยิงทีเนี่ย พี่ไปสั่งอันนี้
เพิ่มแสงทีหนึ่ง เพิ่ม โอเค ครับเริ่มครับเกมในครึ่งเวลาหลังฮะ อะไรอ่ะ
ชัดไหม
YouTube อ่ะ เดี๋ยวมาที่ ดี เอ็กซ์ เราเคลียร์ออกข้างไปก่อนนะ ทีมมอก็กำลังแข่งขันอยู่ครับตอนนี้ เนี่ยโรงเรียนกีฬากับทางด้าน เอส อาร์ ยู ครับนี่ ในรุ่น ยู สิบสาม ครับฟุตบอลหาดทิพย์ คัดเลือกของจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ โอ้
ตอนนี้ใน ในเฟซมีผมหาจุดเต็มจอไม่ได้
กลับมาที่ทางด้านของเด็ก นายลูกทุ่มครับ โรเมตจูเนียร์ ทุ่มเข้ามาในกรอบเขตโทษ ไหลกลับคืนมาหลังอ้าวโดนฉกมันไม่ได้แล้วโอ้ ซัดลูกนี้ก็อืม สนคานนะฮะ ทางด้านของโดมิทฮะ ยังทำอะไรกันไม่ได้ครับในช่วงหลังๆนี้แล้วซัดไปก็นี่ฮะไม่ตรงกรอบตรงประตูครับ อืม
เอาหน้านี่
รอบมาแล้วแม่ออกข้างฮะ เนี่ยโค้ชแดงครับเป็นโค้ชของทางด้าน ดีเอ็กครับ เปิดยาวๆมา แต่พุ่มเข้ามาทางด้านของ เด็กและโดนเคลียร์ออกมาก่อนเลย เอาครับอุดมมิตรไล่ทันไม่ทันแล้วก็ทันไม่ทันแล้วก็ทันไม่ทันไม่ทันแล้วฮะ ออกข้างไปครับ ลูกในทุ่มครับของเด็กสวนบอลนคร น่าจะพักตรงนี้ไม่ได้ครับหนูชกบอลมา พาวนไปหนึ่งจังหวะ โอ้เดียสตบไปลูกนี้ก็ออกข้างนะ เอาครับ ลูกได้เล่นต่อไปครับต่อเนื่องไป มาที่เด็กสอนบอลนครโยกแล้วก็โยกโยก ไหลมาตรงนี้ก็โดนตัด ออกหลังไป เอาแล้วโดนฉกบอลไม่ได้แล้วครับแม่จับบอลยาวไปหน่อยครับ สำหรับหมายเลขเจ็ดของ อุดมมิตรจูเนียร์ ยาวออกมา มาที่ทางด้านของ ดี เอ็กซ์ ครับต่อบอลเข้าในมาไม่ได้โดนฉกบอลไปแล้วแม่ โอ้ สะดุด โอ้โห น่าโดนคีบไปหนึ่งจังหวะ เดี๋ยวดูจังหวะแรกนะ เป็นยังไงจังหวะแรก โอ้ มีการจุกครับ ที่เมล็ดไข่แล้ว เพิ่มแสงที เอาครับฟรีคิกของทางด้านเด็กสวนบอลนครครับ มาดูฮะ จะยิงเลยหรือเปล่าทางด้านกัปตันทีม โขงโขงไปลูกนี้ว่ายังตบออกมาได้ผู้รักษาประตูของอุดมมิตร ยังเป็นฝ่ายได้บอลอยู่ครับเด็ก ไหลเข้ากลางมา โขงโขงไปหม่งเสยออกมา แล้วยังไงลูกนี้งัดกันวิ่งไปแม่ ลูกฟาวล์แล้วครับผู้ตัดสิน นี่ครับ จังหวะงัดกันแล้วไปดึงทางด้านของเดชสวนบอลนคร เอาไปคิกออกมา ซัดลูกนี้โอ้โห โอ้ลูกมันพุ่งไปแล้วแต่ไม่ตรงกรอบเลยครับ แม่ช็อตนี้ เนี่ยไหลเข้ามาให้สวยแล้วซัดขวาไปแล้วมันไม่ตรงกรอบตรงประตูเลยครับในมุมตรงนั้นนะเสาสอง เอาครับ มาที่อุดมมิตรอีกครั้งหนึ่งฮะ ช็อตนี้ติดบล็อกไป
อ่านะครับหลังจากจบนะคู่นี้นะครับทั้งสองสนามจะเป็นประเภทดิวิชั่นนะครับนะ เริ่มต้นด้วยดิวิชั่น B ในรุ่นอายุไม่เกินสิบปีนะครับ ในรุ่นอายุไม่เกินสิบปี นะซึ่งคู่แรกนี่จามจุรีจะเจอกับ เอส อาร์ ยู นะครับในสนามที่หนึ่งนะครับ ส่วนในคู่ที่สองนะครับในสนามสองจะเป็นเยาวชนท่าศาลาเจอกับดงพลพันธ์นะครับ จะเป็นรอบรองชนะเลิศนะครับในประเภทดิวิชั่น B นะครับใครชนะจะเข้าไปชิงชนะเลิศนะครับ อ่านะแจ้งไว้นะครับในประเภทดิวิชั่น B ทั้งสองสนามนะครับ
นะตามที่โค้ชเชาได้แจ้งไปนะฮะ
ทองแดงอะคาเดมี่กับท่าทองใหม่นะครับ มาด้วยนะครับในสนามที่หนึ่งนะครับ ทองแดงอะคาเดมี่กับท่าทองใหม่ในสนามที่หนึ่งนะครับอยู่ตรงไหนมาด้วยนะครับมาด่วนเลยนะครับ คู่ต่อไปนะฮะ นะขออนุญาตแจ้งไว้นะครับ รุ่นสิบเอ็ดปีในสาย B นะครับจามจุรีกับสายต่อแย่งกันเข้าเป็นที่หนึ่งหรือที่สองนะครับ
เข้าแล้วเมื่อสักครู่นี้
ใครเป็นที่สองจะไปเจอกับจุฬาสามแปดใครเป็นที่หนึ่งนะครับจะไม่เจอจุฬาสามแปดนะครับระหว่างจามจุรีและชุติการสายต่อในรุ่น ยู สิบเอ็ด ปีนะครับ
เข้าเข้าเข้า
เข้าโอเคเข้า
เข้าเข้า เข้า เข้าจานเข้า
อ่าเดี๋ยว วี อาร์ วี อาร์ มีนะครับ วี อาร์ มีนะ วี อาร์ ดูกล้องได้นะครับ อ่าเข้าใช่ไหมฮะ เข้านะครับเข้า <laughs> จะแดงงงมี วี อาร์ กัน <laughs> แต่วันนี้ถ่ายวิดีโอไว้นะครับกล้องมันรีเพย์ภาพอยู่นะฮะ อ่าไลฟ์สดนะครับพอดีไลฟ์สดอยู่ อุดมมิตรยังไม่มีคะแนนนะครับ ดี เอ็กซ์ มีสามคะแนนถ้าเสมอ ดี เอ็กซ์ นะจะเข้ารอบนะครับนะตามจุฬาสามแปดนะครับในดิวิชั่น A นะครับ
ไม่ละ เดี๋ยวจะรีบมาดูตรงนั้นเลยเดี๋ยวนะ
เข้านะครับเมื่อสักครู่นี้
ตอนนี้ไม่แน่ใจสกอร์เท่าไหร่นะครับในสนามที่หนึ่ง
หนึ่งศูนย์ครับเป็นที่ทางด้านของ เด็กสอนบอลครับขึ้นนำไป
เอาเอาแบบเอาแบบชัด
อ่าสกอร์ในสนามที่หนึ่งนะครับตอนนี้หนึ่งประตูต่อศูนย์ส่วนในสนามสองไม่แน่ใจนะเริ่มต้นแข่งยังเอ่ย หรือว่ารอทีมงานผู้ตัดสิน อ่าผู้ตัดสินอยู่แล้วนะครับ อ่าลูกฟุตบอลอยู่ใช่ไหมฮะในสนามสอง
เอาครับมาที่ตัดภาพมาที่สนามมาต่อฮะ
ท่าทองเลยก่อน มีโค้ชเบียร์แล้วโค้ชเหล้าด้วย มีโค้ชโซดาน้ำขิงพร้อม
สูงเข้ามาหน่อย โอเคครับ เอามาที่ทางด้านของคอนเนอร์ จาก กัปตันทีมครับ เด็กสวนบอลนครศรี ซัดไปลูกนี้ก็ไม่ไม่มีใครในพื้นที่ตรงนั้นเลย
ในสนามที่หนึ่งนะครับเป็น ดี เอ็กซ์ นำอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับจบสกอร์นี้ ดี เอ็กซ์ จะเข้าดิวิชั่น A นะครับ อุดมมิตรและบ้านเด็กนะครับจะไปดิวิชั่น B นะครับ คู่ต่อไปในสนามที่หนึ่งนะครับทองแดง อะคาเดมี่กับท่าทองใหม่นะครับ
วัดดัง โอเค หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับที่ทางด้านของเด็กสอนบอลนครครับ เดี๋ยวเรามารับชมในคู่ต่อไปนะ หนึ่งศูนย์ครับเด็ก